สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าพบกับ Sabaijung Station วันนี้พามาดูกุหลาบโดนฝนเป็นยังไงบ้าง บางต้นก็แย่ไปเลยละค่ะ บางต้นก็แข็งยังกิ่งก้านแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อคืนนะคะฝนตกหนักเลยค่ะ กุหลาบหลายต้นนี่ก็กิ่งอ่อนห้อยระย้าลงมาเลยนะคะ ดูต้นนี้ก็แล้วกันนะ นี่ อันนี้คือโป๊ปจอห์นพอลที่สองนะคะ ก้านเขาจะอ่อนไงนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยละมุนมากขาว แล้วก็มีครีมครีมตรงกลางนะคะ แต่กิ่งอ่อน ดูกันแล้วกัน ทรงเป็นอย่างนี้ไปเลย ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ย่ำแย่เหมือนกันก็คือนี่ค่ะ อาร์ โอ อี แต่ อาร์ โอ อี อันนี้ก็ปลูกเอาไว้ต้นเดียวไม่ได้ปลูกคู่นะคะ ปกติ เอ่อ ที่บ้านเนี่ยจะมี อาร์ โอ อี ที่เราปลูกคู่กันสองต้น โอ้สวยค่ะ แต่อันนี้ปลูกต้นเดียวแล้วก็ปลูกไว้ในกระถางด้วยนะคะ แต่กระถางก็วางอยู่บนดินนะ มันก็เหมือนกับปลูกในดินนะนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ยังไม่ได้เคยโชว์เลย อันนี้ก็คือพี่เข้าใจว่าเป็น Tradition Home นะ ซื้อมาจาก สนามหลวงสองอะค่ะ คนขายก็ไม่รู้สายพันธุ์ แต่ก็ลองลองเสิร์ชหามาก็ใกล้เคียงกับ Tradition Home อะค่ะ แข็งแรงนะกิ่งก้านแข็งแรงเลยค่ะ London Eye นี่ก็ก้านเขาก็แข็งเหมือนกันค่ะ นะคะ London Eye ส่วนอันนี้ Prosperity ที่ขึ้นซุ้มไว้ขนาดนั้น ที่ขึ้น ที่แมวปีนขึ้นไปอะนะคะ ตอนนี้เราตัดให้สั้นเลย แล้วก็เริ่มแตกใหม่แล้วด้วย อันนี้ก็พลูมค่ะ จะพามาดูอีกต้นหนึ่งที่ว่ากิ่งก้านแข็งแรงจริงๆนะ เป็นสีขาวค่ะ ก็คือ Miss Holland เห็นไหมคะ ยังดูแข็งแรง เมื่อคืนนี้ลมแรงด้วยนะ แต่เขายังคงสภาพ เอ่อ คือด้วยความที่เป็น เอ่อ ต้นไม้ที่ ด้วยความที่เป็นกุหลาบที่กิ่งแข็งแรงอะค่ะ ดูก็จะไม่หวั่นไหวกับสายลมสักเท่าไหร่นะคะ นี่แหละข้อแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างกุหลาบสีขาว Miss Holland กับโป๊ปจอห์นพอลที่สองค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ Red Fairy เป็นกิ่งปักชำนะคะ ถ้าเราดูกุหลาบปักชำเนี่ย เวลาปลูกขึ้นมาเนี่ย เขาจะ อืม ขึ้นมาจากดินเลย แล้วก็แตกแขนงออกมาเลย จะไม่เหมือนกุหลาบติดตา กุหลาบติดตานี่ก็จะมาแบบนี่นะคะ นี่จะมีหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ Golden Mustard ก็ติด ก็เป็นติดตา เขาก็จะใช้ตอป่าแล้วก็เอาพันธุ์มา อ่า ติด ติดตานะคะ ก็จะเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอป่าเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงทนทาน แล้วก็สามารถที่จะมีรากที่แข็งแรงไปหาอาหารได้ดีค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นปัก ปักชำหรือว่าตอนเอานะคะ ซื้อมาจากเนี่ยแหละแถวบ้านพี่เองบ้านแพ้วนะคะ ก็ไม่ใช่แต่มีแต่กุหลาบนะคะ ตรงนู้นเป็นกุหลาบฝั่งโน้น แล้วก็ตรงกลางปีนี้ยังไม่ค่อยได้ปลูกอะไร ก็จะมีนี่มะระนะคะ มะระ แล้วก็มาถั่วฝักยาวค่ะ อืม แล้วก็มีผักอยู่ตรงนู้นด้วย เอาละค่ะ วันนี้คงต้องจากกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปถัดไปนะคะ